โอ้ยหนาวหนาว ตอนนี้นะครับอยู่แถวน้ำเทินนะครับริมน้ำเทิน เส้นขึ้นไปหน้ากายนะครับฝนตกแห้งขนาดเลยตอนนี้ ตกมาได้สักพักนึงแล้วนะครับ ตากฝนได้ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เข้าฤดูฝนเนาะมันไปใส่ก็ยากๆนะครับถ้าจะไปเราก็ต้องตากฝนแบบนี้ไป แต่ตากฝนไม่ที่ก็งามนะครับบรรยากาศงามถ้าหลังฝนตกในเปลี่ยนหมอกเลยนะครับแถวนี้นะ เย็นขนาดสดชื่นขนาดเลย นี่ครับ อันนี้เป็นเส้นทางก้อนขึ้นนั่นภูนากายนะครับ ตอนนี้เริ่มอยากหนาวแล้ว ข้างหน้าคือว่า มีคนก็ต้องยุดนะข้างหน้าเป็นแสงผ่านมาแล้ว ที่จริงก็ลบฝนแล้วนะครับ ประมาณเกือบชั่วโมงพุ่นแหละมันบ่หยุดเลยต้องได้ขี่รถออกมานะ ถ้ามันสิไปฮอดจุดหมายปลายทาง เที่ยวหน้าฝนจะงามอย่างนี้นะครับหลังฝนตกตักนะครับ นะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะครับตกคอยแล้ว ตอนนี้ขึ้นตีนภูนากายเลยเด้อ หัวผู้บอกเจ้าห้องนะครับหรือบ่มั่นใจเด้อเขาจะห้องแนวใด แต่ผมมองตีนภู เขาเจ้าอาจจะเรียกหัวผู้ก็เป็นได้เพราะว่าได้ยินมาว่าหัวผู้หัวผู้นะครับ อยู่เทิงก็เริ่มมีหมอกแล้วนะครับหลังฝนซาลงได้สักพักหนึ่งแล้ว มีหมอกปานนั้นขึ้นภูไปเส้นไปเวียดนามนะครับด่านน้ำพาว ฤดูฝนก็เป็น ฤดูที่สวยงามอีกแบบนึงนะครับเรียกให้ต้นไม้เขียวจะอุ้มงามนะครับเนี่ย แบบสองข้างทางนี้เลย ต้นไม้เขียวงาม นี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศตอนฝนซานะ อันนั้นเป็นเขาอีกลูกนึงนะครับไปตั้งต่อ เดินทางสะดวกแล้วป่านนี้ ขึ้นมาหน้ากายกันทีแบบนี้แหละนะครับ ขึ้นมาตามภูนะครับ คดเคี้ยวไปเรื่อยๆ แต่ก็บ่ได้ระยะทางบ่ได้ไกลนะครับขึ้นมาแป๊บเดียวนะ โอ้รถใหญ่ โอเคตอนนี้นะครับขึ้น พ้นภูเขาแล้วเด้อ โอ้ มีป้ายยินดีต้อนรับสู่เมืองนากาย พอแล้ว ตอนนี้อยู่นากายนะครับฝนตกนะครับผมฝนลินอยู่หมอก ตอนนี้ภูเขาทั้งหน้าบ่เห็นเป็นลูกแล้วเพราะว่าฝนตกเนาะแล้วก็ตรงภูเขามีหมอก อากาศชุ่มฉ่ำ อยู่นากายมันเป็นอยู่ที่สูงเนาะเวลาฝนตกนี่มันสิหนาวนะครับ อากาศหนาวง่าย โอ้ my god อันนี้ไปหายังกินนะครับ ไปหาร้านข้าวเปียกกินก่อน บางที่จะไปกินร้านประจำนะทางตลาด อันนี้เป็นร้าน พวก ซินดาดนะครับมีกับข้าวพร้อมแต่ว่ากลางเว้นเพิ่นบ่ได้เปิดเสียดายอยู่ โอ้ย หนาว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  เนี่ยอันนี้เป็นเหมือนสวนสาธารณะมีช้างนะ ช้างรูปปั้นนะครับ ผมว่ามีคนเห็นหมอกบอลนะครับพูดไกลๆผมหมอก ในกล้องอาจจะบ่เห็นเพราะว่ามันน้อยเนาะ ขี่เข้ามาฮอดในตัวเมืองแล้วบัดนี้เมืองนากายแล้ว โอ้ย นี่ข้างหน้านี่เป็นตลาดนะครับ ตลาดกะเลี้ยวเขานี่ บรรยากาศดีขนาดช่วงนี้ ฮอต โอเค ถึงร้านข้าวเปียกแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ ตรง เป็นเอียงนอกเปิดห้องนะครับ อยู่อันเขื่อนน้ำเทินนะครับ เป็น น่าจะเป็นไม่เป็นโรงงานเนาะที่ผลิตไฟฟ้าหรือเปล่า ผมเพิ่งเคยมานะ เบิ่งข้างหน้ามีผู้สาว เดี๋ยวไปถ่ายผู้สาวกัน เขาจะเอามาเล่น โอ้บรรยากาศดีนะเลย ลมพัดเย็นขนาด นี่ อันนี้เป็นพวกโรงงานไฟฟ้านะ เนี่ยโอ้ มุมนี้ ได้ วิวงามขนาดเลยเนาะเป็นที่ตั้งศาลนะครับ เป็นศาล เจ้าที่มา เบิ่งรอบๆก็มี ช้างมีพญานาคหลายเศียรนะ มี รูปปั้นม้า สาวๆบ่กล้าไปถ่ายกับเจ้าเขิน เบิ่งอันนี้ก่อน <laughs> โอ้ งามเนาะ บรรยากาศก็ดีนะลมพัดเย็นๆนะ เบิ่ง โอ้ ครั้งแรกที่ผ่านไปผ่านมาดูนะแต่ว่าบ่เคยเข้ามาตรงนี้จักเทื่อ งามขนาด นี่ ตรงนี้เป็นจุด ปล่อยน้ำ น้ำนี่มาจากตั้งทึงพุ่นบ่ เบิ่งผู้สาว ผู้สาว
โซเฟอร์นำเที่ยว
ฮะ
โซเฟอร์นำเที่ยว
โซเฟอร์นำเที่ยวบ่เนี่ย อันนั้นบ่ลูก อันที่ว่าพามาเที่ยวนะ
ลูกสอง
ลูกสองเนาะ
ลูกสอง สนใจทักมาเด้อ
โสดลูกสอง สนใจทักมาเด้อ เพิ่นว่า แม่ก็โสด ลูกก็โสด ใส่เบิ่งหน้าแม่ดู หั่นแหละ อื้อหือ
เขิน
เขินเด้อ
เขินกล้อง
เขินกล้อง
เขินคนถ่ายหรอ
ฮะ
เขินคนถ่ายหรอ
เขินคนถ่าย เพิ่นว่าหล่อ จะหาความหล่ออยู่ไสมาหล่อ
ถ่ายรูปคะแนน บ่ ลูกเขินกล้อง
ลูกเขินกล้อง
ครั้งแรก ผ่านออกแต่ป่า
ได้เบิ่งก่อน บ่ น้ำก็คอยแบบนี้บ่ แต่ว่าน้ำไหลแฮงอยู่นะ อันนี้น้องๆ เพิ่นก็กลับแล้ว เพิ่นนะ เมื่อกี้นี่ถ่ายรูปให้ซุมเพิ่น ซุมเพิ่นมาจากนากายนะ เดี๋ยวเฮากะสิขอเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้